กลับมาช่วงที่2ของเรื่องลับมากเราคุยกันเรื่องของนักการเมืองรุ่นใหม่ขออนุญาตแตะไปที่คุณเอิร์ธพงศกรขวัญเมืองที่หลายคนจับจ้องว่าตกลงไม่เดินตามพ่อแล้วหรือพ่อมาชวนทำไมถึงไม่ไปแต่ทำไมตัวเองถึงได้ไปอยู่ประชาธิปัตย์ไปลงในพื้นที่เขตคลองเตยวัฒนาไปชนกับตัวตึงด้วยนะ <laughs> กับหลายพรรคการเมืองที่เป็นฐานเสียงของที่นั่นนะฮะถ้าท่านผู้ชมผ่านไปในพื้นที่คลองเตยวัฒนาเนี่ยก็จะเห็นป้ายคุณเอิร์ธติดอยู่
ค่ะ
เมื่อวานเรายังเห็นอยู่เลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่ายังไม่เฉลยว่าตกลงแล้วเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่พรรคไหนอาจารย์เสรีได้คุยกับเจ้าตัวแล้วว่ายังไงครับ
ชัดเจนค่ะ คือข้อที่หนึ่งเราต้องคุยว่าทำไมเขาจึงไปประชาธิปัตย์ ส่วนข้อที่สองทำไมเขาจึงต้องลงที่คลองเตย นะคะข้อแรกก่อน สำหรับเรื่องประชาธิปัตย์เนี่ยคุณเอิร์ธเขามีอุดมการณ์ของเขาอย่างชัดเจน เขาเชื่อในองค์กรที่เขาเรียกว่าเป็นสถาบันการเมืองเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
สถาบันการเมือง
ซึ่งเวลานี้ถ้าเกิดต๊อบมองไปด้วยใจเป็นธรรมต๊อบก็จะรู้ว่า มันมีพรรคประชาธิปัตย์เพียงพรรคเดียวที่สามารถจะพูดอย่างนี้ได้ เพราะเป็นพรรคที่ไม่มีภาพของนายทุนที่เป็นเจ้าของพรรค
ครับ
และเป็นภาพที่อยู่มายาวนานหลายสิบปี เป็นพรรคซึ่งหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคมาจากการเลือกของสมาชิกพรรค ส่วนการจะให้ใครเป็นอะไรยังไงก็ต้องผ่านการกลั่นกรองของกรรมการพรรคอันนี้แหละคือลักษณะของพรรคการเมืองที่เรียกว่าเป็นสถาบันซึ่งคุณเอิร์ธเนี่ยเขาเชื่อในเรื่องนี้อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ข้อที่สองนะครับคุณเอิร์ธเป็นคนที่ศรัทธาคุณอภิสิทธิ์ จะด้วยเหตุผลกลใดอันนี้พี่ไม่รู้รายละเอียดแต่อย่างน้อยที่สุดพี่รู้ว่าเขาจบออกฟอร์ดเหมือนกัน คุณอภิสิทธิ์ก็เป็นศิษย์เก่าออกซฟอร์ดแล้วก็คุณเอิร์ธก็เป็นศิษย์เก่าออกซฟอร์ดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาจะนิยมชมชื่นกันด้วยเหตุผลใดมากกว่าการที่เป็นศิษย์เก่าสถาบันเดียวกันอันนี้พี่ไม่ทราบได้แต่พี่รู้แน่ๆคุณเอิร์ธเป็นคนซึ่งยกย่อง และมีอุดมการณ์ร่วมเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์ ซึ่งเมื่อเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์นั้นมันย่อมมีข้อหนึ่งอย่างแน่นอน ที่ทำให้คุณอภิสิทธิ์ประกาศในปี 62 แล้วก็ทำให้คุณอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยลาออกเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ไปสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
อาจารย์มองในมุมนั้นเลยเหรอฮะมองใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เขาบอกว่าเขาชื่นชอบคุณอภิสิทธิ์ และเขามีอุดมการณ์เหมือนกับคุณอภิสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของเขาถ้าเหมือนคุณอภิสิทธิ์คืออะไรตีความกันเอาเองสิครับประชาชนทั้งหลายก็รู้ว่าปรากฏการณ์ในปี 62 ระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับพลเอกประยุทธ์เป็นเช่นไร
แม้แต่พ่ออยู่รวมไทยสร้างชาตินะ
ก็พ่อก็พ่อสิอุดมการณ์ไม่เหมือนกันนี่
แต่เป็นผมมองงี้ผมมองเป็นเรื่องของโควต้าคนในพื้นที่
อันนั้นเนี่ยถ้าแม้นว่าคุณเอิร์ธซึ่งพี่กำลังจะพูดประเด็นที่สองตอบไปเร็วมาก คือประเด็นแรกก็คือทำไมเขาอยู่ประชาธิปัตย์ประเด็นที่สองทำไมเขาลงที่นั่น เพราะเขาทำพื้นที่ไว้ที่นั่น และจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ว่าจะไปไหนอะไรยังไงเนี่ย เขาก็มีคำชี้แจงของเขาว่า คุณเขตรัฐเนี่ยคือคนที่จะลงที่ตรงนั้นนะครับ
เขตรัฐเหล่าธรรมทัศน์ตัวตึงของรวมไทยสร้างชาติในพื้นที่
ส่วนคุณเอิร์ธเขาก็บอกว่าเขาทำพื้นที่ไว้ที่นั่น ถ้าเขาจะลงเนี่ยเขาคิดว่าที่นั่นเขายังพอจะมีโอกาสลุ้นแต่ถ้าลงเขตอื่นเขาคิดว่าเขาคงไม่มีโอกาสที่จะลุ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันพี่เชื่อว่าการที่คุณเขตรัฐเป็นสสบัญชีรายชื่อ ไม่ใช่สสเขตไม่ได้ทำพื้นที่เอาไว้ และถ้าคุณเอิร์ธบอกว่าคุณเอิร์ธทำพื้นที่เอาไว้ถ้าคุณเอิร์ธมาที่รวมไทยสร้างชาติพี่เชื่อ
ว่า
คุณเขตรัฐหลบให้แน่นอน คือคนที่ไม่ได้ทำพื้นที่ กับคนทำพื้นที่ คนทำพื้นที่ย่อมมีภาษีมากกว่าแล้วคุณเอิร์ธเขาพูดชัดเจน ว่าเขาเนี่ยลงพื้นที่ทำพื้นที่ตรงนี้เอาไว้นะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณเขตรัฐก็เป็นสุภาพบุรุษและในขณะเดียวกันกรรมการพรรค ของรวมไทยสร้างชาติก็ย่อมอ่านออกว่าระหว่างคนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อกับคนเคยทำพื้นที่คนเคยทำพื้นที่นั้นย่อมมีโอกาสมากกว่าแต่ปัญหามันไม่ใช่อยู่เรื่องของการที่พื้นที่ทับซ้อนกันเพราะคุณเขตรัฐพร้อมจะถอยนะครับแต่มันคือเรื่องอุดมการณ์
ครับ
คือเอิร์ธเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะทรยศต่ออุดมการณ์ของเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นคนยึดมั่นในอุดมการณ์เขาจึงต้องอยู่กับพรรคที่เขาเชื่อว่าเป็นสถาบันการเมืองเพื่อประชาชนและเขาต้องอยู่กับพรรคซึ่งผู้นำของพรรคอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเป็นอดีตหัวหน้าพรรคมีอุดมการณ์ที่คิดว่าตรงกับเขา
ก็จะไปเข้ากับคำตอบข้อหนึ่งที่ว่าทำไมถึงมาประชาธิปัตย์เพราะว่าคุณเอิร์ธเนี่ยยอมรับ นะฮะบอกว่า คุณอภิสิทธิ์เป็นคนชวนมา นี่ไง
ก็เขาเป็น ศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะเขาจบออกฟอร์ดเหมือนกันไง
นี่ไง และถ้าบอกว่าคุณอภิสิทธิ์ชวนมานั่นก็แปลว่าเนี่ย เร็วๆเนี้ยคงจะได้ยินข่าวว่าคุณอภิสิทธิ์จะต้องมีอะไรสักอย่างในประชาธิปัตย์แน่นอนเป็นทีมใหม่ไหม
ก็คือถ้าเราฟังคุณสาธิต คุณสาธิตบอกว่าจะไปชวนคุณอภิสิทธิ์นั้นเนี่ย มาหาเสียง แต่ทีนี้บางคนก็เลยไปถึงขนาดที่เรียกว่าเอ๊ะนอกจากคุณจุรินทร์เนี่ยเสนอคุณอภิสิทธิ์อีกได้ไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ยินคุณนิพนธ์บุญญมณีแล้วบอกว่า กรรมการบริหารพรรคนั้นได้พูดไปเรียบร้อยแล้วตัดสินกันแล้วว่าจะส่งคุณจุรินทร์คนเดียวแล้วใครที่จะเสนอคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็ย้อนกลับไปว่าแล้วเมื่อตอนที่ประชุมกันที่จะเป็นคุณจุรินทร์เนี่ย ทำไมคนที่อยากเสนอคุณพิสิทธิ์ไม่ได้เสนอชื่อคนอื่นขึ้นมาในตอนนั้นล่ะแต่พอผ่านไปแล้วมาพูดทำไม ฟังดูแล้วเนี่ยเรื่องคุณอภิสิทธิ์จะมาช่วย เขาคงยินดีแต่ถ้าเลยไปถึงขนาดเป็นแคนดิเดตของนายกอีกคนหนึ่งคู่คุณจรินทร์อันนี้น่าจะก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในพรรคประชาธิปัตย์
ก็คง เอาละแต่ถ้ามองตัวของคุณเอิร์ธพงศกรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน คนรุ่นใหม่ในประชาธิปัตย์เป็นเลือดใหม่เป็นยังบลัดที่คิดว่า
คือจริงๆแล้วเอิร์ธเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ดีนะครับ
ได้ไหมคิดว่าคะแนนเขาจะได้ไหม
หนึ่งรูปร่างหน้าตาเขาก็ใช่ สองการเขาเคยลงพื้นที่ก็ใช่นะครับสามตอนที่พ่อเขาเป็นผู้ว่าเขาก็แสดงผลงานในฐานะเป็นโฆษกที่แถลงอะไรแล้วน่าฟังฟังรู้เรื่องเข้าใจยินดีที่จะเชื่อตามคล้อยตามอันนี้ก็มีเช่นนี้อยู่ แต่อย่าลืมนะ คุณเขตรัฐจะได้กระแสลุงตู่อยู่ต่อขณะเดียวกันคุณกรณิตก็ต้องถือว่าเป็นคงลงพื้นที่ที่แข็งมาก
กรณีภูมิอยู่ภูมิใจไทย
ไม่ใช่เป็นคนที่จะกินง่ายๆ ดังนั้นสนามคลองเตยนั้นเขตรัฐ ก็คือลุงตู่อยู่ต่อนะครับ เอิร์ธตัวเองที่มีเสน่ห์เพียงพอถึงแม้ว่ายังไม่เคยที่จะเป็นสสในนั้นแต่ทำพื้นที่นั้นมา ส่วนคุณกรณิตนั้นก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เกาะติดพื้นที่เป็นสสที่มีความเข้มแข็งไม่น้อย ช่วงที่เกิดโควิดซึ่งมีเรื่องกิจกรรมสำหรับคลองเตยนั้นคุณกรณิตแสดงบทบาทชัดเจนมากว่าเป็นคนที่ใส่ใจให้ความสำคัญกับพื้นที่ตรงนี้ช้างชนกันแน่ค่ะ
ช้างชนกันแน่นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าในครอบครัวเนี่ยเขาจะชนกันหรือเปล่า
ไม่หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเคยคุยกับพ่อกับลูกเขาเขาค่อนข้างเป็นบ้านประชาธิปไตยค่ะคือพ่อเองนั้นเนี่ยต้องคิดเลยว่า พ่อได้เป็นผู้ว่าเพราะลุงตู่แต่งตั้ง ดังนั้นบุญคุณก็คงจะมีอยู่และเชื่อว่าพ่อเองนั้นเนี่ย ก็เป็นคนที่สร้างผลงานเหมือนกับลุงตู่สร้างผลงานแนวทางของการทำงานไปในทางเดียวกันพ่อจึงมาอยู่กับลุงตู่แต่ในขณะเดียวกันลูกนั้นเนี่ยอุดมการณ์ของเขาที่เหมือนกับอภิสิทธิ์ก็มีความเข้มเหมือนกันและเขาเป็นคนหนุ่มที่ไม่คิดจะทรยศกับอุดมการณ์ของตัวเอง
เอาละครับเพราะฉะนั้นรอดู นโยบายรอดูการลงพื้นที่ให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่หรือเปล่าอันนี้ต้องถามคนในพื้นที่เขตคลองเตยวัฒนานะครับว่า3ตัวตึงที่เป็นคนรุ่นใหม่ลงอยู่ในพื้นที่เดียวกันท้ายที่สุดแล้วใครจะคว้าใจคนเขตคลองเตยวัฒนาไปได้นะครับ อ้าวเห็นบอกว่าช่วงนี้ปีจะมีอะไรดีๆมาฝากครับ
คือมันมีกิจกรรมที่ดีงามนะคะเกิดขึ้นที่นนทบุรีกิจกรรมหนึ่งนั้นเนี่ยเขาจะฝึกเด็กเยาวชนให้รู้วิธีการใช้รถใช้ถนนให้ปลอดภัยส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนั้นเป็นกิจกรรมเพื่อผู้สูงวัยนะคะจริงๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้สูงวัยหรือจะเป็นเยาวชน ที่จะได้สำนึกในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยไปเลยนะคะพื้นที่นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ